จ้าวเสือใหญ่เรามีท่าไม้ตาย
ครับก็ท่าไม้ตายของผมในช่วงนี้ก็คือหลายๆคนจะรู้จักผม ในนามจอมเข่าลอยครับ
เจ้าของมวยหูเจ๋งแล้วก็เจ๋งสมชื่อเลยครับถือว่าเป็นมวยหูยอดนิยมอันดับต้นๆของโลก โอ้ยแม่เจ้า
เขาทำได้เลย
โอ้โหทำได้จริงๆครับแล้วก็ยกที่3นี่ครับแรกที่ทำครับ1 นาที 25 วินาทีครับป๊าบเข้าให้ครับโอ้โหสุดสุดจริงๆครับนี่ครับสุดติงกระดิ่งแมวนะครับแฟนมวยครับนี่ครับ
ใช่ครับ
แล้วท่าไม้ตายเนี่ย
ครับ
มาจากไหนท่าไม้ตายของเราเนี่ย
ครับ <chuckles> ท่าไม้ตายก็แบบ ผมชอบดูหนังครับพี่จาพนม
อืม อ๋อก็คือดูหนังมาก
ใช่ดูหนังเยอะครับดูพี่เขาทำท่านี้
อืม อ่าฮะ
ผมก็
ทำตาม
มาดูในมวยครับใช่ครับก็แบบหลายคนชกมวยไทยผมส่วนน้อยครับไม่ค่อยเห็นเลยครับแบบ
อืมฮึ ครับ
หลายคนเขาจะใช้ท่าแม่ไม้มวยไทยก็จะเห็นน้อยมากไม่มีเลยครับ
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าผมอะจะเอาตรงเนี้ย
เอาละวะ อืม
มาสร้างให้เป็นตัวตนของผมจุดเด่นของผมอะครับ